กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับกับผมนายชลิตแก้วจินดา กรรมาธิการเสียงข้างน้อยครับ ในมาตรา เก้า วงเล็บหนึ่ง ที่แก้ไขเป็นมาตราสิบเจ็ดนะครับ ก็เห็นว่าข้อความเดิมที่เขียนไว้ ว่ากำหนดยุทธศาสตร์นโยบายแผนแม่บท การบริหารจัดการของระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย เพื่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้ดุลยภาพด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ทีนี้เมื่อคิดถึงเรื่องยุทธศาสตร์แล้วเขียนไว้ลอยๆก็ มีความเป็นห่วงด้วยความห่วงใยนะครับ ก็จึงขอเติมเพื่อให้มีการติดตาม เรื่องของยุทธศาสตร์นี้ โดยเติมคำว่ากำหนดให้มีการทบทวน และแก้ไข ยุทธศาสตร์นะครับ นโยบายและแผนแม่บท แล้วก็กำหนดเพิ่มเติมอีกว่าใน ระยะต้นระยะกลางและระยะระยะยาว ในการบริหารจัดการระบบอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย ก็เพื่อจะได้ มีกำหนดการติดตามชัดเจนประชาชน และสมาชิกผู้สนใจทั้งหลาย ในเรื่องของยุทธศาสตร์ก็จะติดตามใน ระบบนี้ก็คือระยะต้นทำหรือยังระยะกลางเป็นยังไงเพื่อให้ กฎหมายเนี่ย ใช้บังคับแล้วก็ติดตามได้ง่ายขึ้น ถ้าเขียนไว้ เฉยๆนะเป็นแบบ เอ่อเป็นแบบพรรณนาก็ จะใช้ปฏิบัติได้ยากจึงมีความเห็นว่า ด้วยความห่วงใยว่าควรจะกำหนดเรื่องของ กรอบเวลาตามระยะต่างๆเพื่อประโยชน์ในการติดตามทบทวน ครับก็เป็นความเห็นครับขอบพระคุณครับ
ครับ กรรมการจะตอบไหมครับเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผม สมชายหาญหิรัญ ประธานกรรมาธิการ ทั้งนี้ผมจะขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าในตลอดระยะเวลาของการดำเนินการในเรื่องของยุทธศาสตร์นั้นหนึ่งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ซึ่งโดยสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายนั้นจริงๆแล้วเราทำงานร่วมกับกับหลายหน่วยงานนะครับในการกำหนดยุทธศาสตร์ และก็นโยบายและก็แผนแม่บทซึ่งมีการบริหารการจัดการอย่างเป็นระบบอยู่แล้วนะครับและในทุกปีของการดำเนินงานนั้นสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายที่เราเชิญมาชี้แจงนั้นท่านก็ตอบนะครับค่อนข้างชัดเจนว่า ในการดำเนินการนั้นทุกปีได้มีการกำหนดเป้าหมายมีการกำหนดยุทธศาสตร์แล้วก็มีการแก้ไขและทบทวนอย่างต่อเนื่องครับเพราะเหตุผลก็คือเนื่องจากราคาของน้ำตาลทรายสถานการณ์การปลูกอ้อยจำนวนเรื่องของความแล้งเรื่องของปริมาณการผลิตในแต่ละปีนั้นนะครับมีการแตกต่างกันดังนั้น จึงมีการทบทวนและแก้ไขอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับรวมทั้งเรื่องมีการยุทธศาสตร์ซึ่งทางโดยกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานอ้อยน้ำตาลทรายและสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนั้นก็ได้มีการวางแผนระยะยาวเกี่ยวกับเรื่องของการทำยุทธศาสตร์ของของอ้อยนะครับเพื่อโดยไปเชื่อมโยงอยู่อ้อยน้ำตาลทรายโดยเป็นการเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรม ไบโออีโคโนมีอยู่แล้วครับดังนั้นจึงขออนุญาตกราบเรียนว่าขณะนี้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็มีการดำเนินการด้วยกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับกราบขอบพระคุณครับ